ระหว่างที่ทีมงานกำลังรวบรวมคะแนนเนี่ยเราจะให้สาวงามเดินโชว์ตัวทีละหมายเลขนะครับเดินเสร็จแล้วก็ไปกลับไปยืนประจำจุดเดิมของตัวเองนะครับพอเดินครบนะครับผลคะแนนก็จะเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ7หมายเลขนะครับและเราก็จะได้ทำการตอบคำถามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้รวบรวมคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับพี่แอนในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้สาวงามตั้งแต่หมายเลขแรกนะครับที่ผ่านเข้ารอบ17คนสุดท้ายได้เดินโชว์ตัวกันอย่างสวยงามอีกหนึ่งครั้งนะครับในช่วงนี้เราพร้อมแล้วเรียนเชิญหมายเลขแรกได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งนะครับเนื่องจากว่าในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ซึ่งตามกำหนดการเนี่ยจะต้องขึ้นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนิดๆนะครับตอนนี้อาจจะเลทมาพอสมควรนะครับ
ขออภัยศิลปินด้วยนะคะ
ใช่ต้องขออภัยศิลปินด้วยแต่เดี๋ยวเราจะม่วนงานสันเล่าเดียวกับที่นางงามปิ๊กแล้วเนาะ
เดี๋ยว
เอาเรื่องนางงามขึ้นมาเต้น
เอานางงามจอยลำวงต่อเลยนะเจ้า
ทุกคนเลย
ขออภัยศิลปินแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะแป๊บนึงค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวทางกองประกวดเราจะพยายามเร่ง
สาวงามตั้งใจฟังหมายเลขตัวเองดีๆค่ะหมายเลขต่อไปยินดีด้วยกับหมายเลข9ค่ะ
เดินออกมาด้านหน้าได้เลยนะครับหมายเลข21ครับ
แสดงความยินดีกับหมายเลข14ค่ะ
อีกหนึ่งท่านที่จะได้ผ่านเข้ารอบหมายเลข19
แสดงความยินดีกับหมายเลข15ค่ะ
และสุดท้ายที่จะได้แสดงทัศนคติจากกองประกวดของเราดีใจด้วยกับหมายเลข20ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ7หมายเลขด้านหน้าเวทีและขอเสียงปรบมือให้กับด้านหลังด้วยค่ะ
ครับเรียนเชิญน้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบพักผ่อนบริเวณด้านหลังเวทีเลยนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของ7ได้ครับหยิบมาเลยนะครับ1ซองนะครับแล้วส่งให้พี่แอนนะครับ
โอ้คนงามของฉันก็เข้ารอบดูดิ
คำถามของหมายเลข3ค่ะ หากคุณได้รับตำแหน่งชนะเลิศธิดาอะโวคาโดในค่ำคืนนี้ คุณจะประชาสัมพันธ์อะโวคาโดผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรตำบลบ้านปงให้เป็นที่รู้จักได้อย่างไร อีกรอบหนึ่งนะคะ หากคุณได้รับตำแหน่งชนะเลิศธิดาอะโวคาโดในค่ำคืนนี้ คุณจะประชาสัมพันธ์อะโวคาโดผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรตำบลบ้านปงให้เป็นที่รู้จักได้อย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับป๊อปนะคะ การประชาสัมพันธ์นะคะป๊อปได้จากเริ่มจากตำแหน่งของตนเองค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะทำงานอยู่หน่วยงานสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหางดง หรือที่เรารู้ชื่อกันในชื่อว่ากศนค่ะ จะส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตเรื่องอะโวคาโด และเราจะทำคอนเทนต์ TikTok ตามที่ท่านรัฐมนตรีของกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดไว้ค่ะ ให้มีการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนี้จะส่งผลให้เรามีการประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องสืบต่อไปในทุกๆปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำถามนะครับของการตอบคำถามของหมายเลข3นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับไปต่อกันที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปหมายเลข9ครับเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับเลือกมา1ซองคำถามนะครับจากพี่แอนนะครับแล้วก็ส่งให้พี่แอนได้เลยนะครับผมพี่แอนจะอ่านให้ฟังนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับเรียนเชิญตรงกลางนี้เลยนะครับ
ขอบคุณ โอเค เครื่องเสียง พี่เครื่องเสียงคะรบกวนหน่อยนะคะถ้าเกิดครบ1 นาทีรบกวนพี่เครื่องเสียงตัดไมค์ให้หน่อยนะคะ ไมค์หมายเลขอะไรเอ่ยครบ1 นาทีพี่เครื่องเสียงตัดไมค์ให้หน่อยนะคะ
หมายเลข1นะครับหมายพิธีกรชายหมายเลข 1ครับ
ไมค์หมายเลข 1 นะคะ โอเค ตั้งใจฟังคำถามนะคะพี่แอนอ่านให้ฟัง2 รอบค่ะ ถ้าให้คุณต้องทำเมนูที่ทำมาจากอะโวคาโดคุณจะทำเมนูอะไรและเพราะเหตุใดคุณถึงทำเมนูนั้นอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าให้คุณต้องทำเมนูที่ทำมาจากอะโวคาโดคุณจะทำเมนูอะไรและเพราะเหตุใดคุณถึงทำเมนูนั้น1 นาทีเชิญค่ะ
ค่ะถ้าให้หนูเลือกทำเมนูที่ทำจากอะโวคาโดนะคะหนูจะเลือกทำเมนูสลัดอะโวคาโดค่ะ เพราะว่าอะโวคาโดที่ตำบลบ้านปงเกษตรกรที่ตำบลบ้านปงได้ผลิตออกมานะคะคือเป็นอะโวคาโดที่ มีสุขภาพดี มีคุณภาพ แล้วก็เนื้อแน่นหอมหวานมันอร่อยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ เสริมสมองให้เด็ก แล้วก็ สร้างส่วนที่สึกหรอ แล้วก็เสริมสร้างกระดูกและฟันค่ะ แล้วก็ไปรวมกับผักที่มีประโยชน์ สูงอยู่แล้วนะคะ ยิ่งทำให้สลัดอะโวคาโดที่ทำเนี่ยทั้งรส
เศรษฐกิจให้กับตำบลบ้านปงหรือไม่ เพราะเหตุใด อีกรอบหนึ่งค่ะ คุณคิดว่าการประกวดธิดาอะโวคาโด มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับตำบลบ้านปงหรือไม่ เพราะเหตุใด1 นาทีเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับเตยนะคะเตยคิดว่ามีส่วนแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะการที่เราจัดเทศกาลนี้นะคะ แล้วก็จัดการประกวดธิดาอะโวคาโด ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์โดยใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะคะ อย่างที่เห็นว่าเรามีโทรศัพท์ทุกคนก็จะไลฟ์สดแล้ว คนก็จะเข้ามาดูเข้ามาสนใจว่าอะไรคือธิดาอะโวคาโด เป็นการประชาสัมพันธ์และผลักดันเศรษฐกิจรวมถึงการเกษตร แล้วก็เป็นการยกระดับชีวิตของเกษตรกรในอำเภอหางดงของเรานะคะ เพราะว่าอะโวคาโดที่นี่เนี่ยมีสภาพที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ และเตยเชื่อว่า เราเนี่ยจะไปได้ไกลแน่นอน大家好，我叫沈思英，我的小名叫思英。如果你来清迈旅行，你会发现美丽的艺术、文化学到很好眼睛。เตยสามารถที่จะเป็นทูตทางวัฒนธรรม
หมายเลข 21 ครับ
แสดงความยินดีกับหมายเลข 21 นางสาวสิริทิพย์อ้ายล้อมด้วยค่ะ
น่าจะตรงตามใจหลาย ๆ ท่านนะครับกองเชียร์ของเราที่รับชมอยู่นะครับภายในงานในครั้งนี้ สำหรับเทศกาลอะโวคาโดนะครับ และก็ของดีอำเภอหางดงครับ
ใช่แล้วค่ะ และโอกาสนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณสิริพรอ่อนตะไคร้ค่ะ ท่านภริยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ขอบพระคุณคุณวลีดาดากันใหม่ค่ะ The Pride Thailand Season 2ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณจันทิมาพรทองนาคค่ะปลัดเทศบาลจากตำบลบ้านโป่งนะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวที เรียนเชิญคุณระดาชาสุรจินดาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งหน้าและพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ 4 ค่ะ
ครับผมสำหรับรองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับจะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งและถ้วยรางวัลประจำตำแหน่งครับ รองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่หมายเลข อะไรนะครับได้ยินแว่วๆดีใจด้วยกับหมายเลข
กองเชียร์
15 ครับ
แสดงความยินดีกับหมายเลข 15 นางสาวพิชามาใจด้วยค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ค่ะ โอกาสนี้ค่ะพระคุณคุณจันทิมาพรทองนาคค่ะปลัดเทศบาลตำบลบ้านโป่งไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุพจน์กองเหลาค่ะ ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านโป่งนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณ ณัฐพร พรพรหมเทพค่ะ รองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่ประจำปี 1999 ได้ให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีค่ะ เพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ 3 ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
หมายเลข 9ครับ เรียนเชิญหมายเลข 9ด้านหน้าได้เลยนะครับ ดีใจด้วยนะครับระทึกใจเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
แสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณตั้งอธิษฐานทูลทองเพชรนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ และโอกาสนี้ค่ะ ขอบพระคุณคุณสุพจน์ปองเรานะคะ ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านโป่งค่ะ ขอบคุณคุณณัฐพร พรพรหมเทพนะคะ ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุชาติเตชะเตยค่ะ รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านโป่งนะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีนะคะ เพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ 2ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สำหรับรองชนะเลิศอันดับ 2นะครับจะได้รับเงินสดมูลค่า 2,500 บาทนะครับพร้อมกับสายสะพายและถ้วยรางวัลประจำตำแหน่งนะครับ ระทึกใจเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่หมายเลข 20 ครับ
ยินดีด้วยกับนางสาววารีงามขำค่ะ
ระทึกใจเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่2หมายเลขด้านบนเวที
โอเค และโอกาสนี้ค่ะขอบพระคุณคุณสุชาติเตชะเตยนะคะ รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านโป่งนะคะ ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลคุณจิตดิฉันได้ยินเสียงกระซิบมาบอกว่าใบเตยกับใบเตย ใบเตยกับใบเตย
น้องใบเตยทั้งคู่เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ไหมคะอ่ะใบเตยเสื้อเขียวขอเสียงปรบมือหน่อยอ่ะแล้วใบเตยเสื้อขาวเอาล่ะเอาล่ะ
ใบเตยจับมือกับใบเตย
ใบเตยกับจับมือกับใบเตยโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณจิรายุทธวงแสนใจค่ะนายกเทศมนตรีจากตำบลบ้านโป่งได้ให้เกียรติขึ้นมามอบมงกุฎให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณกัญจพัฒน์สุรินตะค่ะมิสควีนบิวตี้จัมโบ้ 2019 คนแรกของประเทศไทยค่ะประธานคณะกรรมการการตัดสินมอบสายสะพายค่ะเรียนเชิญคุณกันตพัฒน์โยธาค่ะผู้บริหารจากบริษัท PK Accounting 2021 จำกัดบริษัทกัญญาคอลเลคชั่น 2021 จำกัดมอบถ้วยรางวัลและเรียนเชิญคุณสงกรานต์ราชธานีนะคะปลัดอาวุโสจากอำเภอหางดงให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีเพื่อ standby มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะเรียนเชิญคุณวชิราพรนันทวาส CEO VV Clinic และนางสาวแพร่ประจำปี 2562 ขึ้นมา standby ด้านบนเวทีค่ะ เพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
เอาละครับสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทนะครับพร้อมกับมงกุฎประจำตำแหน่งสายสะพายและถ้วยรางวัลครับสำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและถ้วยประจำตำแหน่งนะครับแขกผู้มีเกียรติครับหมายเลขต่อไปที่ผมจะทำการประกาศนั่นก็คือหมายเลขของผู้ที่จะได้ครองตำแหน่งธิดาอะโวคาโดประจำปี 2567 ภายในงานเทศกาลอะโวคาโดและของดีอำเภอหางดงนะครับและอีกหนึ่งหมายเลขที่ไม่ได้ประกาศนั่นก็คือผู้ที่ได้ครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ และธิดาอะโวคาโดประจำปี 2567 ได้แก่หมายเลข
กองเชียร์ กองเชียร์
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับหมายเลขอะไรดี แสดงความยินดีกับหมายเลข 19 ครับ
ยินดีด้วยกับหมายเลข 19 ค่ะละอองทิพย์อุปนันท์ค่ะธิดาอะโวคาโดประจำปี 2567 ในเทศกาลอะโวคาโดและของดีอำเภอหางดงประจำปีครั้งนี้ครั้งที่ 4 แล้วขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
แสดงความยินดีกับหมายเลข 19 ของเราด้วยนะครับนั่นหมายความว่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่สาวงามผู้เข้าประกวดหมายเลข
จ้ะ
14 ครับ
เสียงปรบมือให้กับบันทิตาราชวัฒน์ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ทุกหมายเลขนะครับเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้ครองตำแหน่งทุกๆตำแหน่งด้วยนะครับวันนี้ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะคุณจินคะซูบอกว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะความสุขความสนุกสนานกับรำวงร้อยลีลา
ถูกต้องนะครับที่จะได้มามอบความสุขให้กับพวกเราทุกๆคนภายในงานครั้งนี้นะครับสำหรับเทศกาลอะโวคาโดและของดีอำเภอหางดงนะครับเตรียมสนุกกันอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับ
รวมไปถึงค่ะกิจกรรมดีๆในวันนี้ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลากหลายฝ่ายด้วยที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอขอบคุณนะครับเทศบาลตำบลบ้านโป่งครับ
ขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหางดงค่ะ
ขอขอบคุณนาวคลินิกเพราะความสวยต้องเดี๋ยวนี้ครับ
ขอบคุณวีวีคลินิกเพราะเราคือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณค่ะ
ขอขอบคุณนะครับสำนักงานบัญชี PK Accounting ครับ
ขอบคุณกัญญาคอลเลกชันค่ะ
ขอขอบคุณนะครับลินชิน
ขอบคุณ Power Six ค่ะ
และแน่นอนครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ KA Organizer ด้วยครับ
เย้รังสรรค์ การจัดงานดีๆในครั้งนี้นะคะ ซึ่งบอกว่าอย่างที่บอกไปค่ะ เหลืออีก2คืนสุดท้ายสำหรับงานเทศกาลอะโวคาโด เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะเจอกันแน่นอนความสุขความสนุกสนานกับรำวงร้อยลีลา วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายคุณจีนใครที่บอกว่าเป็นแฟนคลับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณลิซ่าหอยทองหอยกระชอนหอยทองคำ
นะครับอยากกินหอยทอดหรือเปล่า เอาละครับมาในช่วงนี้เตรียมสนุกกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ2วันสุดท้ายของเราแต่กิจกรรมยังคงจัดเต็มให้กับทุกท่านนะครับเอาละครับในช่วงนี้ให้ทุกตำแหน่งนะครับพร้อมกับท่านคณะกรรมการและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนที่อยู่ในงานของเราในครั้งนี้ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีเพื่อร่วมเก็บภาพได้เลยนะครับ
คุณลิซ่าหอยทองคำ ขออนุญาต ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกท่านรองนายกนะคะสทหัวหน้าส่วนราชการจากเทศบาลตำบลบ้านโป่งทุกท่านนะคะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะเราก็จะเคลียร์พื้นที่แล้วนะคะแล้วก็ส่งคืนพื้นที่ให้กับศิลปินของเรานะคะนั่นก็คือรำวงร้อยลีลาฟังไปไหนกันเด้อเจ้าอาจจะเปิดรำวงเพลงแรกด้วยสาวงามที่มีตำแหน่ง
วันนี้ จำเป็นแล้วล่ะ
ก็ได้
ครับผมกราบขอบคุณท่านเจ้านักเลยนะครับที่ได้รังสรรค์งานดีๆให้นะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญเลยเจ้าเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญสาวงามทั้ง7ท่านเนี่ยเปิดเวทีด้วยกันก่อน
เอาละครับ
ปกติก็ต้องรำถวายเจ้าตีก่อนเนาะ
เดี๋ยวให้ท่านอยู่ตรงไหนให้ท่านอยู่ตรงไหนนะครับ
โอเค
เดี๋ยวพี่จะไปยืนลายคุ้มนะครับ
เอาคุณจิตไปยืนทางโน้น
เอาละครับเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมกันเก็บภาพความประทับใจนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสำหรับ
พี่กล้องหลักยกมือหน่อยค่ะ
การประกวดของเรา กล้องไหนที่จะเป็นตัวเอารูปได้พ่องครับยกมือเลยครับ
กล้องไหนที่ เราสามารถไปตามเอารูปได้ยกมือได้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าการถ่ายรูปนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าจะทำให้ การประชาสัมพันธ์งานของเรานั้นทั่วถึงนะครับและต่อไปได้อย่างกว้างไกลเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับแขกผู้มีเกียรติ